เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆนะครับ คันนี้เป็น Toyota Camry ปี เก้าเก้า ครับ เป็นรถที่คุ้มค่าน่าใช้อีกคันหนึ่งครับ คันนี้เป็นตัว Top สุดมือเดียวครับ เครื่อง ห้า s fe สองพันสองร้อย cc เครื่องดีมากๆครับ วิ่งทางไกลสบาย ติดแก๊ส ระบบหัวฉีดนะครับ ใช้ได้สองระบบ ทั้งน้ำมันและแก๊ส คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับ เปลี่ยนนุ่มครบๆ ไม่ต้องรอร้อนครับ แอร์หนาวครับ แอร์เป็นระบบออโต้ มีแอร์แบ็กสองใบ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า ภายนอกสีสันสวยงามครับ ตามรูปเลยครับ ก็อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้าง ก็เป็นธรรมดานะครับ รถรุ่นอายุเยอะแล้วนะครับ แต่สีก็เดิมๆบางๆ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบๆ แม็กเดิมยางดอกเยอะครับ ห้องเครื่องครับ สวยๆ ไม่มีรอยยับรอยยู่รอยซ่อมครับ คันนี้ภาษี หกห้า ครับ ไม่ขาดนะครับ รถพร้อมใช้งาน ขับนิ่มวิ่งทางไกลสบาย จะใช้น้ำมันหรือใช้แก๊สก็ใช้ได้เลยครับ คันนี้ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท รถปี เก้าเก้า ครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบๆ คุ้มๆครับคันนี้ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ เดิมๆ คุ้มๆ แผงประตูไม่มีแตกหัก ชำรุดทรุดโทรม ตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆ ไม่มีรอยชนหนักเลยนะครับ รอยพับรอยอาร์คยังงานอยู่ครบๆ เบาะหนังสวยงามไม่ขาดครับ เกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้า เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ